อ๋อเป็นร่องสวนยาวไป มันมีร่องเดียวหรือมันมีหลายร่องคะ
มีฝั่งหนึ่งครับเป็นคลองไส้ไก่ครับคลองเล็ก
ของร่องกลางอันนี้ที่นอกงาน ประมง
มีปลูกอะไรอีกอันนี้เอาไปขายที่ไหนคะเนี่ยขายไหมหรือว่า
ก็มีขายบ้างครับขายแถวบ้านนี่แหละ
ขายแถวบ้านนี่
ครับ ยังไม่ได้ส่งตลาดเพราะมันยังไม่เยอะเท่าไหร่
บ้านสวนอินดี้
ตอนนี้กล้วยก็ยังออกไม่ทันแก่ไม่ทัน
อยากกิน ถ้ามันปลูกอะไรคะในมันที่คุมไว้
ที่คุมไว้เป็นผักหวานเป็นรุ่นของปี64เนี่ยครับ
เดินอ้อมไปได้นะคะ
เดินอ้อมได้หมดเลยครับ มันเนื้อที่3 ไร่ครับ
หลักๆทำอะไร
หลักๆก็สวนผสมผสานครับลงกล้วยลงมะพร้าวลงพวกสวนครัวต่าง
ไม่ได้ใช้อินทรีย์นะเอ้ยไม่ได้
ไม่ใช้เคมี
ไม่ใช้เคมีนะ
ๆเป็นอินทรีย์ครับเกษตรอินทรีย์
ไม่ใช้อินทรีย์
อินทรีย์ 100% ครับมีแต่พวกผักปลอดสารพิษ ผักชะอมผักอะไรเงี้ยผักริมรั้วผักอะไรเงี้ย
ก็นะคะนี้พี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ38ครับ
จะหา smart farmer อย่างเดียวนะคะในทุกที่ที่ไป
อันนี้จะเป็นไผ่ เพชรน้ำผึ้งครับไผ่หวานท่านดิบครับ ลงได้ประมาณปีหนึ่ง
หนูจะหา smart farmer ทุกตำบล
ทุกจะหาแต่ไปไหนก็หาแต่
ครับ
smart farmer
ตรงนี้ก็ยังว่างอยู่แต่ว่าจะลงป่าเป็น เสริมเป็นไม้ป่าครับไม้ยืนต้นไม้อะไรพวกนี้ครับ
อันนี้ก็ถ้าสมมติว่ามีคนที่จะมาขอดูเนี่ยดู
ก็ยินดีครับยินดีครับติดต่อมาก็ยินดี ให้ชม
ปกติมีทำเพจหรืออะไร
มีเพจครับบ้านสวนอินดี้ครับ
ทำเป็นเพจเลย
ครับ
ผักปลอดสารพิษบ้านสวนอินดี้หนูจะมาหา smart farmer เลยอะอย่าง smart farmer
หาทุกตำบลไปที่ไหนก็ถามเขาไปหมด
แต่ว่าปีนี้มันจะอากาศมันจะแรงนิดนึงครับเราเวลาลงของแล้วมันตายบ้างมันตายบ้าง
ที่โคกกระเบื้องใช่ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่งมาอยู่เหรอคะหรือว่ายังไง
ผมก็อยู่ ตรงนี้มา นานแล้วครับแต่ตั้งแต่ว่าโครงการนี่ เพิ่งจะเริ่มทำ2 ปีที่แล้วแต่ เพิ่งจะกลับมาบางสิ้นปีที่แล้วนี่ครับเพราะว่ามันโควิดมันไม่สามารถทำงานได้ครับ
แต่ก่อนทำงานกันไหนครับ
อยู่สงขลานะครับอยู่ติด ด่านมาเลครับ นี่เป็นผักหวานลูกใหม่ครับปีนี้เนี่ย เราจะใช้พวกมะขามเทศพวกแค่พวกอะไรเนี่ยครับเป็นพี่เลี้ยงเป็นไม้ป่าไม้อะไร ชะอมเป็นตัวรักช่ว
เพาะนานไหมคะกว่ามันจะงอกอะค่ะ
ยซับแสงซับอะไร
อืมผักหวานมันไม่ค่อยนี่หรอก
ใช่
ว่าเพาะยาก
เพาะก่อนหรือว่าปลูกลงไปเลย
อันนี้คือ ทางสวนนี่คือ แทงเล็กลงไปเลยครับคือเป็นวิธีการลัดขั้นตอนการไม่ให้มัน
อ๋อ
กระทบกระเทือนรากมันเกินไปคือลงเราให้
เพาะให้เป็นแบบถั่วงอกก่อนแล้วมาใส่
มันครับครับครับ แทงลงไปประมาณสักแขนนึงครับ
อืม
อืม
สามต้นนี้ใช่ไหม
งอก
ถ้าเราปลูกด้วยถุงมันก็ปลูกได้ครับแต่ว่ามันเหมือน มันชะลอการเติบโตตรงที่ว่าเราเวลาเราเอาลงอะไรเงี้ยมัน
ใช่ใช่บางอย่างมัน
อ๋อ
รากมันกระทบกระเทือนมันก็ต้องใช้เวลาการฟื้นตัวของมัน
ว่า เขาบอกขอยากนะ
แล้วรากมันจะคดด้วยถ้าในถุงอ่ะ
ค่ะ
พอมาเจอดินใหม่กับดินถุงอ่ะมันจะไม่สัมพันธ์กัน มันก็จะคดอยู่แถวแถวนั้นเลย
อันนี้ฉีดอะไรไหมคะ
ไม่ได้ฉีดครับมีแต่รดน้ำธรรมดาครับใส่ปุ๋ยพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเนี่ยครับ
ใช้ฮอร์โมนไหมคะ
ฮอร์โมนนี่ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ
อืม
มีแต่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ก็ทำพวกจุลินทรีย์พวกอะไรใช่อีกบ้าง
ก็คือศึกษาจาก YouTube เองหรือ
แบบนี้ไม่ใช่
ใช่ครับ
ว่ายังไง
ไม้เขาใช่ไหม
อืม
แต่ว่าช่วงต้นเล็กๆก็ยังจะไม่ใช่ครับต้องอันป่านั้นใช่อยู่เป็นฮอร์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์ไข่พวกนมสดพวกอะไรใช่อยู่ครับ
อ๋อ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  ผักหวาน ผักหวาน
120หลุมครับ
120หลง
แต่มันร้อนมากเลยช่วงนี้นะ
คืออากาศมัน
ฝนก็ไม่ลง
อืม
ใช่ครับมันหลายเดือนเกินแล้ว
อ๋อใช่ใช่
ถ้ามันไม่ตกนี่คงไม่ต้องตกแล้วมั้ง
หน้าฝนไม่
โหแต่ต่อไปจะ
แต่เดือนนี้ไม่ตกก็ไม่ต้องตกแล้ว
ต่อไปจะเป็นตรงผักหวาน
อ๋อหาน้ำมัน ใช่ใช่
อันนี้ก็น่าจะกินได้ใช่ไหม ไอ้ต้นอะไรนะ
กระโดน
กระโดนกินก็เมียงมดแดง
ไม่รู้จัก
ไม่
ไม่เคยกิน
ลาบก็เมียงมะแดง
เป็นผักป่าครับเป็นมันจะมีลูกด้วยนะต้นใหญ่มัน
เรารักใต้ต้นกระโดนไง
นั่นแหละ เอ็นหลังพิงใต้ต้นกระโดน <laughs> โอ้คักลงมาไง
กระโดน
อันนี้เป็นมะละกอลงเสริมๆตลอด
หนูขอเบอร์ไว้หนูเป็นเกษตรตำบลประจำตำบลนี้แหละค่ะช่วยละกา
อ๋อ ครับ ครับ
เดี๋ยวเพื่อนหนู
วางก็เลยมา แวะมาเยี่ยมมาชมดู
โอ้มาไกลไปหน่อย
ไม่ไกลเลยครับนั่งรถมา
เขาก็จะมีแบบว่าให้เลือกเป็นเกษตรผู้นำของประจำตำบลอะไรอย่าง
เนี่ยซื้อไปเท่าไหร่ พอ
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
เองเพาะ
ครับ
หนูอาจจะได้มาหนูอาจจะได้มาอีกนะ
อ๋อ เพาะแล้วมัน
ครับ
หลังบ้านเลยแต่ประมูล
เพาะลง
อ๋อ
แต่ขอไปไหมล่ะครับ มีหลายต้นนะครับแลกกับพันธุ์
ฮะ
มีห้าเลยนะ
แลกกับพันป่า
มีห้าเลย
นี่ได้ครับได้ครับมะละกอเนี่ย หรืออะไร
ประมง
จะเรียกอะไรนะเมื่อกี้
ก็คนตรงกลางแล้วก็คนแบบ
แลกกับพันป่า
อ๋อเอาแล้วมะละกอหรือเอาอะไร
ผักหวาน
อ๋อผักหวานนี่ผักหวานยังพอมีอยู่ครับ
แต่หนูคงไม่เอาไปมันเล็กเกินไปหนูว่าไม่รอดแน่
นู่นแหละครับมีต้นพันธุ์อยู่นู่นเต็มเลย
ดูแลไม่ค่อยดี ให้ได้พันปลามาก่อนแล้วกันค่อยแลก
ดีเลยครับแบบนั้น
ไม่รู้จะได้
เพราะผมกำลังขาดพอดี
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ต้องรอก่อน อันนี้น้ำจะเอาไปรดต้นไม้จะแห้งสมุดก่อนไหมเนี่ย
คือทางสวนก็มีระบบบาดาลช่วย support ครับเวลาช่วงมันแรงจัดๆเนี่ย
อ๋อมีบาดาล อ๋อโอเค
อ๋อใช่พลังงานใช่ครับ
อ๋อ ได้ต้นขนาดนี้กี่เดือน
กี่เดือนนะครับตอนนี้อายุก็2 เดือนแล้วครับ
ถึงว่า
2 เดือนจากเป็นเมล็ด
ทำไมไม่ให้มันโตกว่านี้ค่อยเอาไปปลูก
คือ
มันเล็กมาก
ถ้า เป็นถุงแบบนี้ที่เหมาะสมคือสามารถลงได้เลยครับ
อ๋อ
ลงตั้ง
ขนาดนี้กำลัง
แต่เป็นรากเม็ดแบบนี้เป็นเม็ดแบบนี้เลยยิ่งดีครับเพราะรากมันจะได้สัมพันธ์ ลงเข้าไป เดินไปโดยที่มันไม่ต้องชะงักตัวอะไรเงี้ย ถ้าเรา
อันนี้ไม่ต้องขุดเลยครับ อันนี้ไปเจาะ
ใช่ครับอันนี้คือเลี้ยงไว้นานๆคือ
ต้นสูงมาก
เต็มที่อ่ะ
ขนาดนี้คือ
จะเลี้ยงสูงสุดในถุงได้แค่6 เดือนครับถ้าเกินจากนั้นไปคือมันจะเป็นก้าที
มันมี่
มัน
แก่เลย
โอกาสไง
แก่เกินไปรากมันนั่นแล้ว
อันนี้ต้องขุดขนาดนี้ไหมหรือตัดตะตูดมันแล้วก็ลงดินได้เลย
ขุดลึกได้เท่าไรยิ่งดีครับเพียงหัวเข่าเพียงอะไรไปเลย
หลวงพ่อนี่น่ะอยู่ ขุดลึกได้เท่าไรยิ่งดีแล้วเราก็พ้นดินขึ้น
คือถ้ามันใหญ่ขนาดนี้อ่ะถ้ามันมีรากอะไรที่มันงอๆคดเราหักเลยเนี่ยมันรากมันจะแตกสองแตกสามไปเหมือนคล้ายๆยอดของมันเหมือนกันเนี่ย
ถ้ามันลงละ
ตัดได้นะตัดราก
ใช่ตัดได้ครับ นี่ก็เป็นพักอีนูนพักป่า
ใบใหม่ไป
ถ้า
ก็ไม่ขายว่าอะไร
ถ้าทาง นั่นเขาก็เรียกพักสาบ
ขายเอง
<laughs>
น้ำ เย็นๆนะคะ กินที่ไปห้าทำ อย่าทำร้ายเขา
หาทำ
จะได้มารอบนี้ป่ามันออกไปหน้าไปไหลมดครับมันไม่ค่อยพุดแล้ว
หนูขอเบอร์ไว้
096ครับ
ครูชื่ออะไรนะ ครูที่เอาครีมมาให้ชื่ออะไร
คุณเนี้ยค่ะ